ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel แล้วก็อยู่ใน map Anime Fighting Simulator นะครับผมสำหรับ map Anime Fighting Simulator ก็เป็น map ที่เพิ่งอัปเดตแล้วก็เพิ่งเปิดให้เล่นได้ไม่นานเลยนะครับ ยังไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำนะครับ ก็สร้างมาตั้งแต่เดือนที่ 1 หรือว่าเดือนมกรานะครับ แล้วก็มีการอัปเดต patch ปัจจุบันนะครับในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเข้ามาเล่นนี่แหละ เริ่มเล่นเลยครับดูนะเนี่ยผมเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ map นี้ก็จะมีโค้ดให้ใส่นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ทิ้งโค้ดไว้ได้ด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไรใส่ได้บ้างนะ ตอนนี้ผมเข้ามานะครับ ผมใส่โค้ดไปมันจะมีเวลาอะไรไม่รู้ 1 ชั่วโมงนะ อันนี้น่าจะเป็นได้ตังค์หรืออะไรสักอย่างคูณ 2 นี้แหละนะครับ แล้วผมก็มีตังค์อยู่ 123 เยนหรือเปล่า อันนี้มันน่าจะเป็นสกุลเงินเยนนะครับผมแล้วก็จะมีอันนี้เป็นซื้อนะครับ ซื้อเงิน อันนี้ก็ซื้อด้วย Robux ซึ่งกูไม่ซื้อหรอกกูจนนะครับ แล้วก็จะมี game pass ต่างๆนะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ตั้งค่านี้ปกตินี้ที่ใส่โค้ด อันนี้เป็นช่องเก็บของ อ๋อ ตอนนี้ผมมีแค่โกคูตัวเดียว จริงๆมันเข้ามามันจะให้เลือกระหว่างโกคูกับ คูริลินนะครับ ผมก็เลือกโกคูมานะ ก็มันจะมีค่าเงินตรงนี้บอก แล้วก็จะมีให้เห็นด้วยว่าใครมีเงินมากสุดแล้วก็ใครเติมเยอะสุดมั้งไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคนที่ตีอยู่ เอาตีไม่ทัน นะครับ ก็เกมนี้นะครับ หรือว่า map นี้ไม่สามารถที่จะ แบบว่ามาลาดเงินลาดอะไรได้นะ มันจะเป็นแนวเนี่ย แนวแบบว่าเราคลิกเนี่ย เห็นไหมมันจะมีช่องให้เราคลิกให้ เราเอาแบบว่าสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นว่าเป็นมอนแล้วกันนะ เป็นมอนที่มีสำหรับเราอ่ะ unit ของเรานั่นแหละครับ ให้เอาไปคลิกพวกเนี่ยเห็นไหมให้เอาไปคลิกพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะโจมตีให้เราหลายคนน่าจะพอรู้แล้วนะ แล้วก็จะมีหลอดตรงนี้ไว้แบบว่าถ้าครบหลอดนี้มันจะเปิด ulti อะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นไหมเนี่ย มันจะมี ulti ดูนะ ulti โกคูเรา นี่ไงครับซูเปอร์ไซย่าร่างหนึ่งยังไม่มีนะครับ อันนี้ยังไม่มี อันนี้มันก็จะปล่อยให้มันตีไปได้เรื่อยๆ แสดงว่ามันก็สามารถ auto click ได้นะครับ <laughs> คือ AFK ได้นั่นแหละ เอาง่ายๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมขอตีตัวนี้ให้มันครบก่อน หรือว่าให้มันตายก่อน แล้วก็มาดูกันว่าเราจะมีตังค์เท่าไหร่แล้วเราค่อยไปสุ่มกันนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้มันก็ใกล้จะตายแล้วนะ คือตีเข้าดอกละ7คือนานมาก ตอนนี้จะตายแล้ว อู้ ตายแล้วครับ ได้เงินเท่าไหร่ เราต้องเดินเก็บเหรียญไหมเราต้องเดินเก็บเหรียญ อุ้ย โกคูเราอัพเวลด้วยครับ เป็นเวล2แล้วจากเวล1นะครับ เวลเพิ่มเนี่ย damage เพิ่มไหม damage ก็ไม่เพิ่มนะ เวลเพิ่ม damage ไม่เพิ่มนะครับ อันนี้มันจะมีขายด้วย แล้วก็มีอัปเกรด อันนี้มีเอาออก อ๋อ โอเคนะครับ ก็ damage อยู่ที่7เหมือนเดิม ตอนนี้เรามีตังค์700นะ อู้ ตังค์700แล้ว เดี๋ยวผมขอสุ่มได้ไหม ตรงนี้ครับ มันจะใช้เงินเยนในการสุ่มนะครับ1ทีได้8ตัว เอ้ย ไม่ใช่1ทีใช้เงินอยู่ที่80นะครับ แล้วก็80นั้นก็จะได้1ตัวนะ เดี๋ยวผมจะขอสุ่มเลยแล้วกัน มาดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ตัวแรกมา ตัวแรกอะไร โอ้โหเป็นเฮ้ยโกฮังเลยวะเฮ้ยเป็นทางอ๋อทางนะครับเป็นทางแบบธรรมดานะมันจะมีแบบไม่ธรรมดาด้วยนะผมจำไม่ได้แล้วว่าเรียกอะไรมันจะมีแบบธรรมดาแล้วก็ไม่ธรรมดาโอ้โหโกฮังก็ damage 7ว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอสุ่มบ้างโอ้อัตราสุ่มก็ตามนี้เลยครับ 37% common นี่คือ37นะครับ rare 18% epic 5.1% legendary 1.2% นะครับแล้วก็ mythical 0.015% โอ้โหมึงกะไม่ให้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะขอสุ่มว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคตัวสุดท้ายเป็นปู่นะครับอุ้ยเมื่อกี้เราได้ regen มาด้วยอ๋อถ้าเกิดเราสุ่มแบบว่าสามารถสุ่มแล้วคือรู้เลยว่าตัวไหนได้ตัวอะไรอย่างเช่น common อะไรอย่างเงี้ยเราได้ทั้งแล้วก็ได้ปู่มามันก็จะขึ้นให้เราว่าเป็นหน้าตายังไงอะไรประมาณนั้นโอเคแสดงว่าเราเหลือ rare กับ epic แล้วก็ mythical นะได้ regen มาเฉยเลยอ่ะ 8.1% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อนี่ไง legendary เอ้าผมไม่ได้แบบพิเศษเลยอ่ะมันจะมีแบบพิเศษด้วยนะแบบเป็นแบบคลาสเดียวกันแต่ว่าเป็นแบบพิเศษอะไรอย่างงี้ผมจำไม่ได้นะโอเคอันนี้ผมจะขอเอาปู่ออกดีกว่านะครับแก่แล้วนะแล้วก็เอานี่เลยครับเจ้าโกฮังใช่ไหมจำชื่อไม่ได้เนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยเนี่ยมันโกฮังแหละใช่ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างวะ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นบอสใหญ่มีบอสใหญ่แล้วก็มีบอสเล็กอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอไปตีตรงท้ายดีกว่านะมันจะมีตรงท้ายเขาบอกว่ามันจะมีตรงท้ายอะครับว่ามันจะแบบว่าได้เยอะอะมันจะมีตรงท้ายว่ามันจะแบบได้ตังค์เยอะๆนั่นแหละครับเดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนตรงนี้ใช่ไหมน่าจะใช่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่นู่นตรงนู้นนะครับโอเคก็มาถึงแล้วนะก็โหเลือด 50,000 โอเคเดี๋ยวผมจะทำการโจมตีเลยดีกว่าไปเอามันโจมตีได้ตัวเดียวเหรอนี่ไงให้มันตีตามตัวเลยมันประมาณนี้เดี๋ยวเราดู damage โกฮังดีกว่าไม่รู้ผมจะเรียกโกฮังนะแต่ไม่รู้ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรแต่ผมจำไม่ได้แต่มันเป็นลูกของเบจิต้าหรือว่าโกคูนี่แหละนะครับโกฮังนะครับอยู่ที่ระดับ legendary นะแต่แบบธรรมดามันจะมีแบบพิเศษด้วยคลาสเดียวกันแต่แบบพิเศษอันนี้เป็น legendary ธรรมดานะครับเวล1 damage อยู่ที่28นะเอ้ยถือว่าเยอะนะเดี๋ยวผมจะขออัพได้ไหมเอ้ามันออกอ๋ออันนี้มันออกผมอัพได้ไหมอันนี้มันไม่ใช่อันนี้ขายเฮ้ยมันอัพไงอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมมันอัพไงหรือว่ามันต้องแบบตีอย่างเดียวหรือไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามีเงินเย็นอยู่63นะครับเดี๋ยวผมจะทำการค่ายเจ้านี่มาดูกันว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่และเราจะเอาไปสุ่มอีกนะครับผมขอสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้มันก็เป็นเวลาน่าจะเป็นคูณ2นะไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นคูณ2นะครับโอเคเดี๋ยวผมปล่อยให้มันตีไปสักพักเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ ulti โอ้โห ulti โกฮังดูนะครับ ulti โกฮังเดี๋ยวมาดูกัน ulti ปู่บ้าง ulti ปู่นี่ครับ ulti ปู่รัวๆเลยนะครับดู ulti โกฮังอู้เป็นแบบว่าปล่อยลำแสงนะโอเคตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณอู้เยอะว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ตีเสร็จเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะ
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มันจะแตกแล้วนะเหลือแค่พันเดียวครับเหลือแค่พันเดียวตายไปซะเรียบร้อยครับตายแล้วครับโอ้โหระเบิดมา level up โอ้โหอุ้ยอุ้ยดูดิผมได้ตังค์มาแล้วอู้อู้ได้ตังค์มาเยอะมากดูดิ มึงจะตีต่อกูไม่เอาแล้วครับคือท่านผู้ชมเนี่ยดูดิจาก โกฮังเราเนี่ยเวลแค่1นะครับเพิ่มมา4นะแล้วก็ปู่ก็เพิ่มมา6นะครับแล้วก็ทั้งเพิ่มมา6เหมือนกันเลเวลแล้วดู damage เพิ่มไหมอุ้ย damage เพิ่มนะจากตอนแรก28เป็น33นะครับสำหรับเจ้าโกฮังอันนี้ล่ะอันนี้เพิ่มจาก7เป็น9นะครับอันนี้ก็เพิ่มมา2เหมือนกันนะครับอู้แต่ดูตังเราเย็ดแค่มีประมาณ 9,000 ดูดิคือผมตีมานานมากท่านผู้ชมดูดิตอนแบบว่าจากตอนแรกนะ เงินตรงนี้เราคูณ2ตรงนี้เราน่าจะเป็นคูณ2นะมีเวลาอยู่ประมาณ50นาทีจนเหลือแค่35นาทีนะครับคือนานมากนะครับเพราะว่าตอนแรกผมตีคนเดียวแล้วดูดิหลังๆมาเนี่ยถึงจะมีแบบตัวพวกนี้ขึ้นมาตีนะครับโอ้โหแล้วดูเนซึโกะจังผมจบแล้วนะครับเนซึโกะจังผมจบแล้ว นะครับคือดูดิเหมือนแบบว่าเจ้าของ map แม่งแบบฮิตแบบว่าฮิตแนวแบบดราก้อนบอลดูดิดูโมเดลดราก้อนบอลโคตรดีดูดิครับโอ้โหโมเดลดราก้อนบอลโคตรดีแต่แบบโมเดลเนซึโกะจังคือจบเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปแบบไปสุ่มตัวอีกนะครับเดี๋ยวเรามาจบคลิปด้วยการสุ่มตัวดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรดีๆไหมนะครับระหว่างนี้เราก็ตีแม่งตามทางไปเลยแล้วกันนะครับ คือผมว่ามันสนุกนะถ้าเกิดแบบว่าเรายังไม่มีตัวยังไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดตัวเรายังไม่มีอะไรยังไม่มีทีนี้เราเก็บแบบว่าหาเก็บตังมาเอาตัวอะไรอย่างนี้ผมว่าสนุกนะผมว่าผมจะเก็บเงินปลดล็อกนะแต่ไม่เอาดีกว่าผมว่าผมสุ่มตัวก่อนดีกว่านะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะ สุ่มรัวๆเลยแล้วกันนะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สุ่มครบ100ตัวหรือว่าที่ผมสุ่มเริ่มมาก็9ตัวแรกใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้มีครบ100ตัวในกระเป๋าแล้ว ดูจากตรงนี้ผมรู้ได้ชัดเจนเลยว่า rare เนี่ยคือเจ้าเบจิต้าและก็ epic เนี่ยเป็นลูกของเบจิต้าไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าผมใช้คำว่าลูกเบจิต้าเพราะว่าคือผมไม่ดูดราก้อนบอลแบบละเอียดขนาดนั้นและแม่งตู้แม่งมีแต่ดราก้อนบอลดูดิคือแม่งตู้แม่งมีแต่ดราก้อนบอลเหลือแต่เมติคอนเนี่ยที่กูไม่ได้เลยเนี่ยกูสุ่มมาเนี่ย90ตัวกูไม่ได้เนี่ยกูดวงแบบยังไงวะ คือมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับใช้เวลาสุ่มไปนานมากโอเคมาโอ้โหลูกเบจิต้าโคตรเยอะอันนี้ผมไล่ระดับความยากอะไรกันนะครับน่าจะนี้น่าจะนี้นะครับก็มีเดี๋ยวผมปลดดีกว่านะครับปลดเพื่อจะให้ดูด้วยว่า ยังไงเนาะโอเคนะครับ Legendary ไม่ออกเลยนะครับถือว่าผมสุ่มไปรอบแรกถือว่าโอเคเลยนะแสดงว่าผมสุ่มไป8ตัวแรกอ่ะถือว่าดวงดีนะครับได้ Legendary มา1ตัวนะครับแล้วก็มีลูกเบจิต้าอุ้ยลูกเบจิต้านี่ก็ damage 21เลยนะอันนี้เวล1นะครับแล้วก็มีเบจิต้านะครับแล้วก็เบจิต้าเยอะมากนะครับดู rare เยอะมากอ่ะดูดิ rare แบบออกเยอะนะแล้วก็ damage อยู่ที่ 17 นะครับ ที่เหลือก็ตามนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นปู่เป็นอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้มั้งสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากผมแค่อยากจะมาลองเล่นเกมนี้แรกๆเฉยๆผมอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ ชอบเกมเนี่ยสไตล์นี้โมเดลค่อนข้างสวยนะ แต่ผมติดใจกับ เนซึโกะจังผมมากเลยเมื่อกี้เนี่ยนะครับโอเคนะก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับโอเค ก็เดี๋ยวจะไปไล่ขายตัวละครพวกนี้ทิ้งด้วยนะครับโอเคเนาะยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเนาะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้มีคนดูเยอะกดไลค์เยอะผมก็จะมาเล่นเกมนี้บ่อยๆแล้วก็จะแบบว่าพัฒนาเรื่องความรู้เรื่องอะไรให้มันสนุกขึ้นดูแบบมีความรู้ขึ้นนะครับโอเคยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม